บทที่สิบแปด ออกซิเจน ผมลืมตาขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ท่ามกลางเสียงนกและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่ดังเซ็งแซ่อยู่ภายนอก คืนที่ผ่านมาผมรู้สึกเหมือนกับสมองนั้นถูกชัตดาวน์ ผมไม่ฝัน ไม่มีการตกใจตื่นกลางดึก ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ตั้งแต่หลับไปเมื่อคืน มารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว ผมค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง ขณะนี้มีแสงสว่างลอดเข้ามาจากเชิงชายใต้หลังคาเล็กน้อย จึงทำให้ทั้งห้องสว่างพอที่จะเห็นอะไรต่อมีอะไรได้อย่างชัดเจน ห้องนอนนี้ถึงแม้ว่าจะทำขึ้นจากเครื่องมือง่ายๆ เช่น ไม้ที่ใช้ประกอบเป็นเตียงก็มีลักษณะของการถากด้วยขวานแทนการเลื่อย ทำให้เห็นผิวของมันเป็นรอยคลื่น ซึ่งก็ดูสวยไปอีกแบบ และถึงแม้ว่าพื้นบ้านที่นี่จะเป็นเพียงกระเบื้องดินเผาธรรมดาธรรมดา แต่มันก็ดูสะอาดสะอ้าน ไม่มีฝุ่นละอองเลยแม้แต่น้อย ผมค่อยๆแหวกผ้าม่านที่กั้นประตูออก เห็นนาภากำลังง่วนอยู่กับการเตรียมอาหารมื้อเช้าอย่างขมักเขม้น อรุณสวัสดิ์ค่ะ นาภากล่าวคำทักทาย ก่อนที่ผมจะก้าวออกจากห้องเสียอีก เหมือนกับเธอรู้ว่าผมนั้นตื่นได้สักพักแล้ว อรุณสวัสดิ์เช่นกันครับ ผมตอบ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลับสบายไหมคะ นาภาถามต่อ หลับเป็นตายไม่ฝันอะไรเลยครับ ผมตอบและรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานผมเหนื่อยกับการเดินทางขึ้นเขามามั้งครับ ผมตั้งข้อสังเกต นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะ แต่ที่จริงแล้วความฝันนั้นเป็นผลผลิตของจิตวิญญาณที่เขากำลังพยายามจะสื่อสารอะไรกับคุณ การที่คุณไม่ฝันนั้น หมายความว่าเขาได้บรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้ว เธอแสดงความเห็น จริงหรือครับ คุณรู้ไหมครับว่าเขาบรรลุเป้าหมายอะไร ผมถาม ฉันคิดว่าอีกไม่นานคุณจะรู้เอง นาภาตอบระหว่างที่คุยกับนาภา ผมก็ได้ยินเสียงผ่าฟืนดังอยู่นอกบ้าน คุณมีนอยู่ข้างนอกหรือครับ ผมถามนาภา ค่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวออกไปคุยกับเขาหน่อยนะครับ เชิญตามสบายค่ะ ผมเดินไปที่ประตูเพื่อจะออกไปทักทายกับมีน ทันทีที่พ้นออกจากตัวบ้าน ผมก็สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น ผิดกับในตัวบ้านที่อุ่นสบาย ความหนาวกระทบผิวกาย จนผมนั้นอยากจะกลับเข้าไปในบ้านตามเดิม แต่คิดว่าไหนๆก็ออกมาแล้ว จึงกอดอกแล้วรีบเดินตามเสียงผ่าฟืนของมีนไป เขาอยู่ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ ยี่สิบ เมตร อยู่ในเพิงเล็กๆ ที่ใช้สำหรับเก็บฟืนและท่อนไม้น้อยใหญ่อรุณสวัสดิ์ครับ ผมทักทายมีน อรุณสวัสดิ์ครับ เป็นไงบ้างครับ กับการนอนที่โลกคู่ขนานในคืนแรก มีนหันมาตอบผม พร้อมกับยกแขนเสื้อ ซับเหงื่อที่หน้าผาก ผมคิดว่าผมนอนอิ่มสุดๆ เหมือนได้นอนมาสักสองสามคืนเลยครับ ผมตอบพร้อมกับสูดอากาศเข้าปอดลึกๆ ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันอีกอย่างระหว่างดาวโลกของคุณกับดาวโลกของผมคือ ปริมาณของก๊าซออกซิเจนในอากาศครับ เหมือนที่ผมได้อธิบายเกี่ยวกับกระบวนการระเบิดของก้อนธาตุออกซิเจนในแกนกลางใต้เปลือกโลกที่มันมีอย่างต่อเนื่องนั้นมันจึงทำให้ชั้นบรรยากาศในโลกของผมมีก๊าซออกซิเจนหนาแน่นมากเป็นพิเศษด้วย ไม่เพียงแค่มีอากาศที่บริสุทธิ์เหมาะสมกับการดำรงชีวิตเท่านั้นโลกนี้ยังมีการคงรูปของพื้นผิวโดยไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่แรกอีกด้วยดังนั้นภูมิประเทศของที่นี่จึงไม่มีที่ไหนเลยที่เป็นหน้าผาสูงชันที่เกิดจากการหักหรือยุบตัวของแผ่นเปลือกโลกผิดกับโลกของคุณที่สามารถพบเห็นภูมิประเทศที่มีลักษณะการดันขึ้นหรือยุบตัวลงได้ทั่วไปเช่นจากที่เคยเป็นก้นทะเลก็ถูกดันขึ้นมาเป็นยอดเขาสูงหรือจากภูเขาสูงจมลงสู่ก้นทะเลถ้าย้อนกลับไปดูช่วงเวลาในอดีตทุกอย่างมีวัฏจักรการเกิดของสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำและในช่วงเวลานี้มนุษย์ที่โลกของคุณก็มีการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาได้น้อยเป็นประวัติการณ์โลกของคุณจึงเกิดภาวะการขาดออกซิเจนขั้นรุนแรงนอกจากก๊าซออกซิเจนจะลดต่ำลงมากจนไม่มีแรงดันให้แผ่นเปลือกโลกคงรูปได้แล้วมันก็ยังไม่มากพอที่ขับดันก๊าซอื่นๆที่เป็นมลภาวะในชั้นบรรยากาศโลกให้หลุดลอยออกไปในอวกาศได้อีกด้วยมันจึงเกิดการสะสมของก๊าซไม่พึงประสงค์เหล่านั้นจนกลายเป็นแผ่นหนาๆซึ่งสภาวะการเช่นนี้จะทำให้อุณหภูมิในโลกของคุณสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุด มีนหยุดพูดแบบกระทันหัน ในที่สุดอะไรหรอครับผมรีบถามต่อในที่สุดมวลของน้ำแข็งที่มันเคยอยู่ที่ขั้วโลกทั้งสองของคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนสถานะเมื่อมันไม่อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่โลกของคุณจึงไม่สมดุลและเมื่อไม่สมดุลมันจึงจำเป็นต้องปรับตัวเองเพื่อการดำรงอยู่อีกครั้งซึ่งจะเป็นกระบวนการปรับสภาพเพื่อการเริ่มต้นใหม่โดยผู้ที่อยู่อาศัยบนโลกอาจจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงในเร็วๆนี้โลกของคุณมีกระบวนการปรับตัวแบบนี้มาแล้วอย่างน้อยสี่ครั้งและครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดมีนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆคุณหมายถึงว่าหายนะทางธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกของผมขณะนี้มาจากการที่มนุษย์ปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาได้น้อยอย่างนั้นหรือครับผมถามใช่ครับและตอนนี้ถือว่าน้อยมากเข้าขั้นวิกฤตด้วยนอกจากคลื่นความถี่ด้านบวกจะน้อยแล้วมนุษย์ยังปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบออกมาอีกต่างหากซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นผลเสียกับก้อนธาตุออกซิเจนใต้โลกโดยตรงคือก้อนธาตุนี้ก็จะเก็บกักคลื่นลบนี้ไว้ในตัวเมื่อสะสมไว้มากๆก้อนธาตุนี้จะข้นหนืดมากขึ้นซึ่งจะมีผลทำให้อัตราการบิดตัวหรือการไหลเวียนนั้นยากขึ้น เราอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เลยครับผมแค่อยากจะอธิบายสาเหตุที่ว่าทำไมอากาศที่นี่ถึงมีคุณภาพมากกว่าที่โลกของคุณแค่นั้นเองเขาตัดบท แต่เรื่องนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของโลกผมเลยนะครับ ผมพูดเพราะรู้สึกเป็นห่วงคนบนโลกของผม แสดงว่าคุณยอมรับในเหตุผลเรื่องที่ผมอธิบายไปเมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ มีนทวงถามเรื่องที่ผมไม่ยอมเชื่อสิ่งที่เขาพูดเมื่อคืน เออ ผมอึกอัก ที่จริงผมก็ไม่แน่ใจกับสิ่งที่เขาอธิบายมาเมื่อคืนสักเท่าไหร่ แต่พอผมได้สัมผัสกับความแตกต่างด้านภูมิอากาศ และภูมิประเทศของโลกนี้อย่างจริงจัง มันจึงทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมีเหตุผล ครับ ผมตอบแบบอ้อมแอม ผมอยากรู้ว่าพอจะมีทางช่วยให้โลกของผมพ้นจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไหมครับ ผมถาม มีแน่นอนครับ ที่จริงปัญหานี้ไม่ใช่ไม่มีวิธีแก้ แต่มันอยู่ที่พวกคุณพร้อมจะแก้กันหรือเปล่ามากกว่า เขาตอบสวนกลับมา วิธีแก้นั้นง่ายมาก ตอนนี้คนทั้งโลกของคุณต้องร่วมใจกันผลิตคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาให้มากที่สุด ด้วยการมอบความรักให้กันและกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน สามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ให้อภัยกัน ไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกัน ไม่ฆ่ากัน ไม่เบียดเบียนกัน เขาแนะนำ ดังที่มีศาสดาในอดีตของคุณบางคนเคยพูดไว้ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ซึ่งก็คือคลื่นความถี่ด้านบวก หรือความรักความเมตตานั่นเอง ที่ช่วยค้ำจุนโลกของคุณ เขาเสริมอีก มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ถ้าเป็นที่โลกของผม เขาพูดเสริม แต่คุณลองวิเคราะห์ดูดีๆ เวลานี้ที่บนโลกของคุณมีการตักตวงผลประโยชน์จากธรรมชาติกันอย่างมากมาย คนที่รวยก็รวยจนล้นฟ้า แต่คนที่จนก็แทบจะอดตาย เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเอื้อเฟื้อกัน มีการทำสงครามแบ่งแยกดินแดน แบ่งแยกประเทศ แบ่งแยกแม้กระทั่งศาสนา เป็นไปได้ไหมที่จะให้เขาเลิกทำสงคราม หันมารักกัน มีการเข่นฆ่าสัตว์น้อยใหญ่เป็นจำนวนมากในหนึ่งวันเพื่อใช้เป็นอาหาร เป็นไปได้ไหมว่าให้เขาเหล่านั้นเลิกเบียดเบียนกัน คุณคิดว่าพวกเขาจะทำได้ไหม และต้องทำให้ได้โดยเร็วด้วยนะครับ เพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เขาอธิบาย เออ แต่บนโลกของผมก็มีคนดีๆ มีเมตตาทำบุญทำทานกันอยู่นะครับ ผมแย้ง